เท็นเดอร์ดินดี ข้าวดี แล้วก็เนี่ยรวงใหญ่ แล้วก็ละมานข้าวดีดอ่ะมันจะค่อยๆหายไปเอง
อื ม
ใช้แล้วจะคุ้มมากแล้วก็คือดีอ่ะ
อืม
ตอนแรกกลัวแต่ตอนนี้ไม่ทิ้งแล้วไม่หนีไปไหนแล้วใช้เทนเดอร์ตลอด
อ่าสวัสดีครับป้าผ่องศรี
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้แปลงนาของป้าเองเนาะ
จ้า
อันนี้ได้ใช้อะไรบ้างครับอะเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกอะละมานกับพุ่มพวงอะเยอะหญ้าเยอะ
อืม
เขาก็มาแนะนำให้ใช้เท็นเดอร์ ทีแรกก็ไม่อยากใช้แล้ว
ฮะ
เพราะว่ามันยาอะไรมันก็หมักไม่หายอะ
อืม ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ก็ลองลองดูกว่าจะซื้อเป็นเดือน
ลองดู
ก็ลองสั่งมาใช่
ศึกศึกษาก่อนเนาะ อืม
แล้วก็ลองมาหมักเที่ยวแรกมันก็ยังไม่เท่าไหร่แล้วแต่ก็น้อย
อือฮึ
ตอนนี้ดินมันดีด้วยไงใช้แล้วดินดี
ใช่ ดินดี
ดินดีดินงาม จากเคยได้สิบไร่อะได้แปดเกียนเจ็ดเกียนกว่าก็เป็นสิบเกียน แล้วก็สิบเกียนกว่าคราวที่แล้ว
อืม อืม
จ้ะก็ห้าเที่ยวนี้แล้ว
หมักเท็นเดอร์ไปห้าเที่ยวแล้ว
ห้าเที่ยวนี้แล้ว เนี่ยจะหมดแล้ว
จากข้าวดีดที่เคยเยอะ
จะหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้แทบไม่มีเลยครับดูครับพี่น้อง
มีก็ประมาณยี่สิบสามสิบต้นได้
น้อยมากเลยครับนับต้นได้เลยอันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
แปดห้าก็ขอแปดห้า
กขแปดห้าครับโอ้โหรวงใหญ่เนาะ
จ้ะ เนี่ย
อืม
สามวัน
โอ้โหอันนี้นอกจากใช้เท็นเดอร์แล้วคุณป้าใช้อะไรอีกครับ
ใช้ปุ๋ยใบหยก
ใช้ปุ๋ยใบหยกด้วยเนาะโอ้โหมันเขียวทนเขียวนานเนาะ
เนี่ย
อ
สามืวันนะพุ่ง
ม โอ้โหแล้วฮอร์โมนกิ่งทองได้ใช้ไหม
ได้ใช้ตอนนั้นน่ะได้ใช้ครบหมดเลย
ฮอร์โมนกิ่งทองโอ้ครบหมดเลยเนาะทั้งสามตัวเลยนี่นะครับโอ้โหดูแปลงนาอย่างนี้นี่อยากมานาทุกวันเนาะ
จ้ะ มาทุกวัน
เห็นข้าวแล้วแบบมันสดชื่นเนาะ
ใช่
อ่า
เนี่ยสามวันเนี่ยกำลัง
อือหือแล้วมาลงแมลงอะไรมันมีกวนไหม
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นมีเลย
ใช่ เขาเป็นหนอนกอกันแต่นี่ยังไม่เป็น
ตั้ง ไม่เป็นของเราไม่เป็น
ใช่
เพราะใช้ผลิตภัณฑ์แร่ภูเขาไฟแล้วก็ใช้ตั้งแต่เท็นเดอร์มาเลยเนาะแล้วก็แร่ภูเขาไฟอ่าแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ช่วยเร่งแป้งเพิ่มน้ำหนักอ่านี่นี่นี่
ก็เนี่ยดูดิดู
นี่นะครับอันนี้ก็นี่นี่
ขนาดนี้ยัง
ใช้แร่ใบหยกนะครับเป็นยังไงนะป้า
ไม่กินข้าว หนูไม่กินข้าวเลย
หนูไม่กินข้าวนี่นะครับมีคนดักไว้ด้วย
นี่ ปุ๋ยเบ้อเร่อเลย
อ่าไม่มีกัดข้าวเลยครับพี่น้องดูครับ
ไม่กัดไม่รู้มันกลัวอะไรไม่รู้
นี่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 ไม่มีธรรมดานี่ตามข้างคนานี่หนูจะกัดเป็นทางเลย
ใช่ ปีเนี้ยที่จริงหนูชุม
นี่นี่นี่
แต่มันไม่มีต้นแข็ง
มันมีรูนะครับแต่ป้าบอกมันไม่มีกัดเลยไม่มีกัดข้าวให้เสียหายเลย
ไม่มี
อ่า
ดูดูเอา
เนี่ย จากการที่ว่าใช้แร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ
อืม
อ่าดูดูเขาดักไว้นู่นครับแต่มันไม่มีทางเดินเลยจริงๆมันจะกัดทำทางเดินเลยนะครับพี่น้อง
ธรรมดานะมันจะกัดเนี่ยแต่มันไม่มี
หนู ไม่มีเลย นี่
หวานสองเที่ยวใบหยก
นี่นะครับโอ้โห เป็นไงครับ
ดูเหอะ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยต้องไปรับจ้างตัดละมาน
อ่า เมื่อก่อนที่เราไม่เคยใช้นี่เราลงทุนเยอะไหม
ลงทุนเยอะแต่มันไม่ได้ข้าว
ไม่ได้ข้าว
เพราะมันมีละมานกับพุ่มพวงหนวดปลาดุกอ่ะมันขี่
อ๋อ อืม
แต่อันเนี้ย
หลังจากที่ใช้เท็นเดอร์มาเนาะ
นั่นแหละมันก็ดีขึ้น
หายไปเลย
ใช่
นี่
แต่แต่ต้องหลายเที่ยวนะนี่ห้าเที่ยวแล้ว
ห้าเที่ยวแล้วครับมันก็
เขาบอกว่าต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
เราก็ลองทำตามเขาดู
ก็มันก็ค่อยๆลดลงเนาะเหมือนเราป่วยก็กินยาก็หลายวันกว่าจะหาย
ใช่ ใช่
ข้าวดีดก็เหมือนกันก็ค่อยๆลดลง
แต่เขาเป็นหนอนกอกันนะแต่อันนี้ไม่เป็น
นู่นแปลงนู้นนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดกันเนี่ย
อ่าแปลงติดกันนะครับเป็นหนอนกอ
เป็นหนอนกอหนอนใบขาวแต่อันนี้มันไม่เป็น
อ่าแปลงของป้าแกไม่เป็นนะครับ
ไม่เป็น
อ่าแล้วก็แมลงก็ไม่มีกวนนะครับ
ไม่มี
ถึงมีก็ ทำอะไรไม่ได้
ต้นมันแข็งอะ
ต้นมันแข็งครับ นี่ป้าพูดเองเลยต้นมันแข็งเนาะ
แต่ดูแล้วมันแทบจะไม่เป็นอะไรเลยอะเนี่ยมันแทบมันไม่เป็นอะไรเลย
อืม ใช่
มันแก่ง
อ่าอย่างนี้เราก็
ท้องใหญ่ด้วย
ลงทุนน้อย
ใช่
อ่า ใช้ต่อไหมอย่างนี้
ใช้ตลอด
ใช้ตลอดอ
<laughs> ใช้ตืลอด
มใช้ตลอด
ใช่
นะครับ อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะป้า
หมู่บ้านดอนกำ
ดอนกำ
ถ้าใครที่แบบว่าคิดว่าจะใช้ดีไม่ดีนะใช้เลย
จังหวัดชัยนาทเนาะ อ่ะ อ่ะ
ใช้แล้วจะคุ้มมากแล้วก็คือดีอ่ะ
อืม
ตอนแรกกลัวแต่ตอนนี้ไม่ทิ้งแล้วไม่หนีไปไหนแล้วใช้เทนเดอร์ตลอดขนาดไม่มีคนขายยังหาจนได้ <laughs> เอามาจืนได้เนี่ย
อ่ะ อ ม
เพราะมันดีจริงๆไง
อืม มันดีจริง
ไม่ได้แบบโฆษณาอะไรนะคือใช้เองอะไรเองอ่ะ
ๆอ
นั่นแหละ
ืม
ใช้เองก็จะใช้ตลอดใครจะว่าไงก็ใช้ตลอดเลย
อืม อันนี้คือใช้กับตัวเองเนาะ
มันดี ใช่ใช้เอง
อ่าบริษัทไม่ได้มาหลอกลวงอะไรเลย
และก็หา ไม่ได้ ไม่ได้รู้จักบริษัทอะไร
อ่า อืมนี่ใช้เองนะครับทดลองเองเห็นผลเอง
<laughs> ใช่ ใช่
อ่าสิ่งที่จะตอบโจทย์ก็คือ ข้าวครับพี่น้อง ดูนะครับข้าวว่าหนอนมันห่อใบไม่ได้พอห่อเสร็จปุ๊บมันก็ดีดออกปักอ่า
หนอนน่ะถ้ามันจะเป็นนะมันจะเป็นตอนเข้าท้องแต่อันเนี้ยท้องก็ไม่เป็น
อืม
ไม่เป็นเลย
โอ้
ก็คือดีอ่ะถ้าใครใช้นะ
แล้วแปลงอื่นเขาเป็นข้าวดีดไหมเขาถามบ้างไหม
เขาถามอยู่แต่ที่เอาไปก็มี
อืม
ก็แบ่งกันไง
โอ
ให้เขาลองไปหมักดูกับพี่ๆน้องๆกันนี่แหละ
้ อืม ครับผม
บางคนก็ถามก็ไม่กล้าซื้อ
อืม
ไม่กล้าใช้กลัวไม่ได้ผลอะไรแต่ใครไม่ใช้แต่เราใช้เพราะของเรามันดี
อ่ะบอกเขาหน่อยครับว่ามันดียังไงครับเท็นเดอร์
เทนเดอร์อะดินดี ข้าวดี แล้วก็เนี่ยรวงใหญ่ แล้วก็ละมานข้าวดีดอ่ะ
อืม
มันจะค่อยๆหายไปเอง
นั่น ผลดีของเท็นเดอร์นะครับ
ใช่
นี่ดูข้าวนี่ โอ้โห เดี๋ยวตอนที่มันเหลืองแล้วอะเดี๋ยวผมจะมาอีกรอบนึง
ได้
อยากมาเห็น
ได้
อ่า เนาะว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
เดี๋ยวเหลืองจะให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรติดต่อกัน
มาดู ได้
อ่า วันนี้ขอบคุณป้ามากนะครับ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า